สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกัน กับผมพ่อใหญ่ทวีคนเดิม อืม มื้อนี้นอนอยู่โรงพยาบาลคืนที่สี่พี่น้อง อืมคืนที่สี่ แล้วก็จะ เออมาเว้า บอกตัวเลขแนวทางที่พี่น้องรอคอยกัน เลขฝันคืนแรกที่นอน คืนแรกเลยพี่น้อง ที่เว้าสู่พี่น้องฟังก่อนพี่น้องก็ถ้า ฟังคืนแรกว่าฝันจังใด อืม ฝันอยู่โรงชุมแพพี่น้องฝันอยู่ โรงพยาบาลชุมแพเมื่อคืนแรก คืนนี้เป็นคืนที่สี่พี่น้อง นอนโรงพยาบาลเป็นคืนที่สี่ อืม เอาขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ ติดตามแล้วก็ คอยให้กำลังใจของ ตาวีตลอด นะครับขอบพระคุณ ทุก แค่ของพี่ของน้อง นะครับผมพ่อใหญ่ทวีคนเดิม ผมมีหยังให้พี่ให้น้องพี่น้องนอกจากคำว่าขอบคุณ พี่น้องโทรมาถามหลายพี่น้องมันบ่มีโอกาสจะลงคลิป เพราะว่ามันอยู่โรงพยาบาล เหตุผลที่แอดมาโรงพยาบาลคือผมพูดให้ฟังมาวัน อาทิตย์ช่วงตีสอง ลูก ลูกหมาก ลูกหำลูกลูกกระปุกโต แล้วก็เจ็บไข้หำพี่น้อง แล้วก็เจ็บหำเหี่ยวบ่ออก แสบลำกล้อง ทรมานคักปวดแสบ ไม่ได้มา หาหมอ เออ หาหมอแล้ววันนี้ก็ มันก็มีโรคประจำตัวอยู่ตลอด พูดถึงเรื่องโรคประจำตัวให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ฟังก่อน โรคประจำตัวของแอดก็คือผิวหนังแห้ง ผิวหนังสร้าง แพ้สารเคมี นะครับแล้วก็เป็น หัวใจ หัวใจตีบ แล้วก็ เอ่อ เป็นปอดพี่น้องปอดขึ้นฝ้า นะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปเอ็กซเรย์ปอด มื้อนี้ก็ไป เอ็กโคหัวใจพี่น้องหัวใจหัวใจ เลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจ เส้นเลือดตีบเส้นเลือดน้อยเส้นเลือดฝอย ไม่ทันแล้วก็หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ทำให้เหนื่อยง่าย เหนื่อยง่ายมากมันเหมือนกับคนวิ่งอยู่ตลอดหมอว่าสิ มันแล่นตลอดหัวใจบ่หยุดบ่นิ่ง เราต้องหาทางแก้พี่น้อง หมอต้องบอกว่าไปใส่แสงอยู่ขอนแก่น อยู่ตึกสันที่แอดเคยไปสันที่หก โรงพยาบาลศูนย์ นะครับเมื่อนี้คุณหมอโรงพยาบาลศูนย์ศูนย์หัวใจก็โทรมา วันนี้โทรมาถามข่าว นะครับขอบคุณคุณหมอทั้งขอนแก่นหลายๆที่โทรมาถาม นะครับคุยกันไปก่อนพี่น้องก็ได้เวลาเวลามันบ่มีหมองที่ไปลงคลิปหรอก น้องก็รอรอให้เข้าใจผมผมก็อยากลง หนึ่งเพราะว่าจะได้เงินหาเงิน ไปรักษาเจ้าของ อืม สองพี่น้อง โรคประจำตัวในหลายอย่าง ผิวหนังแข็งหนังแห้ง โรคข้อกระดูก โรคเส้นเลือดตีบ เส้นเลือดตีบใน หัวใจ เส้นเลือดหล่อเลี้ยงหัวใจฝอย บ่หลาย เราก็เคยมันก็ ทำให้หัวใจเต้นเร็ว บ่หยุดนะพี่น้องหมอบอกว่ามันเต้นเหมือนกับคนวิ่งตลอดเลยมันไม่มีหยุดเลย มันก็เลยทำให้เหนื่อยมาก มันก็เลยทำให้ไม่มีแรง แล้วก็ พังผืดไปรัดปอดปอดก็เป็นฝ้า นี่เป็นแนวเป็นพี่น้อง นี่ก็โรคประจำตัวของแอด นะครับแล้วก็ ปัญหาหนักก็คือ มันไม่มีคน ดูแลแล้วก็ขาดยาพร้อม ขาดยาก็คือว่าเขาป่วย นอนติดเตียงสองเดือน ไม่ได้กินยาเลย นะครับนอนฟักฟื้นตัวหรือว่านอนติดเตียง หาคนจะดูแลไม่มี นี่คือปัญหามันหลายพี่น้อง ไม่ได้กินยาเช้าเที่ยงเย็น นะครับมันก็เลยขาดยามันก็เลยทำให้ ผิวหนังแข็ง ไปเกาะในปอดทำให้ปอดแข็ง หัวใจแข็งตัวแข็งไปหมด นี่คือ เว้าเรื่อง ความเจ็บความป่วยของแอดสู่พี่น้องฟัง พี่น้องก็ถาม หาว่ายาวแล้วพี่น้อง สำหรับนี่แอดฝัน ฝันคืนแรกที่นอนอยู่โรงพยาบาลพี่น้อง นี่ไม่ใช่ผีโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเด้อ นะเป็นความฝันที่อยู่ นอนอยู่โต๊ะ นอนอยู่โต๊ะแปด ชั้นที่หนึ่ง นะคืนแรกนะฝันเห็น มีผู้หญิง นะผู้หญิง มีผู้หญิงพี่น้อง มีผู้หญิงคน มายืนเบิ่งแล้ว ยืนเบิ่งคนก็มาถามว่ามาจะใส่ แอดก็บ่ได้สนใจอิหยังเราก็เลยว่ามาแต่บ้านมาหาหมอยาย หมอก็ว่าจั่งซี้ ลำบากเลยยายเอ้ยบ่มีผู้เฝ้าก็เลยบอกเพิ่น ลูกเต้ามีก็บ่มา เลยว่าจั่งซี้ ในความฝัน เพิ่นก็ว่า มันเหลือตนเหลือแต่เท้าเพิ่นว่าซั่น เป็นยิ่งใส่สูทขาวเป็นผมหงอกเบิด เพิ่นก็เลยว่าโอ้เฮ็ดจั่งใด สิซอยลูกซอยเต้าผู้นี้ได้เพิ่นว่า ในความฝัน อืม อันนี้พูดความจริงนะครับแต่ว่าสิเป็นความจริงแท้บ่แท้งวดก่อนเพิ่น แต่คนละคนแต่คนละความฝันคนละสถานที่ งวดที่ผ่านมาฝันได้ตัวเดียวคือเก้าสี่ ตัวเดียว แต่งวดนี้เพิ่นเพิ่น มาฝันที่สถานที่ตรงนี้คืนแรกนอนโรงพยาบาลคืนแรก ก็คือ นะครับก็คือ พี่น้องถ้าเอาบ่พี่น้องตัวเลข พี่น้องรอหลายหลาย อ่า เจ็ด นะครับเจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดสี่มันบอกสามตัวแล้วก็แปดศูนย์พี่น้องศูนย์แปดศูนย์แปด อืม อ่าเจ็ดแปดสี่แล้วก็ศูนย์สี่เอ่อศูนย์แปด มีสำนีเหรอพี่น้อง อืมไม่มีน้อยให้ดอก มันก็เลยดึงกระดาษออก กระดาษฝันแบบนี้ถือพี่น้องฝันฝันแบบนี้ ก็จังฝันงวดนั้นเพิ่นเปิดโอ่งน้ำออกเป็นเงินเหรียญบาทเหรียญห้ากับเหรียญ เหรียญบาท กับเงินเหรียญห้า เงินมันเป็นศูนย์ มันเหรียญเหรียญห้าก็เป็นห้าออกห้าศูนย์ ท่านเปิดออกแบบนี้ คิดว่าถือแน่นอนพี่น้อง อืมอันนี้เพิ่นดึงออกคล้ายๆเปิดดึงออกสาบเป็นสาบ ผัดอยู่ทั้งใต้เป็นกระดาษ นี่คือในความฝันนะว่าสุฟัง เป็นกระดาษเป็นเลขเจ็ดสี่อ่าเจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดสี่แล้วก็เขียนลงมาข้างล่างศูนย์แปดเท่านั้นล่ะ อันนี้เว้าสู่ฟังบ่ทันเว้าสู่บ่ได้ฟังจักคนมีแต่เว้าสู่น้องสาวฟังเว้าสู่หมอแรกฟังแล้วก็คุณหมอสันหนึ่งกับ อ่าหมอสันที่สองเป็นญาติพี่น้องกัน เว้าสู่เพิ่นฟัง อ่า นอกนั้นก็บ่ทันได้เว้าออกอากาศ เลยถือโอกาสเว้าสู่พี่น้องฟังใน ในคลิปนี้หรือว่า ถือโอกาสมาเข้าห้องน้ำ ก็เลยเว้าพี่น้อง เว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้ออย่าสิว่ากัน นี่คือคนป่วย นะครับทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงชีวิตเจ้าของ ด้วยตัวลำพังพี่น้องได้มีเลือตนกันได้เมตตากัน ถ้าบ่หาผมบ่เฮ็ดผมก็บ่ได้กิน ฝากไว้นะพี่น้องทุกคนให้ฮักกันแบ่งกัน นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะไม่เด้อพี่น้องเอาเรื่องไลค์ทั้งแก่ นะครับตัวเลขก็คือเจ็ด แปดสี่ กับศูนย์แปด มักก็ค่อยไปหาซื้อเอา ฝันจังซี่มันจืดงวดก่อนเอาตัวเดียวโคโลเก้าสี่ มาเจอจะยิงหัว เออถ้าแอดว่าป่วยว่าไข้แอดก็จะได้เงินมารักษาตัวอยู่ ก่อนที่รักษาตัวพี่น้องนะครับเมื่อนี้ไปเอ็กโคถามคุณหมออยู่ห้องเอ็กโคศูนย์หัวใจ เพิ่นบอกว่าต้องไปฉายแสงต้องไปทำ ฉีดให้ เส้นเลือดที่เป็นฝอยให้มันไปหล่อเลี้ยงหัวใจ มันให้ทัน มันจะได้หยุดเหนื่อย เราต้องใช้เงินพี่น้อง นะครับเมื่อนั้น ที่วันที่สี่พฤศจิกายนแอด ไปหาหมอที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เสียเจ็ดร้อยบาทคุณหมอผู้ใจให้ แอดบ่มีเงิน แอดดีใจหลายจนน้ำตาไหล มาขอบพระคุณผลพร้อม นั่นแหละพี่น้อง สาเหตุรู้แล้วว่าแอดเหนื่อยเพราะอย่างเหนื่อยเหนื่อยตรงที่ว่าเลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจไม่ทันแล้วก็ หัวใจเต้นเร็วผิดปกติเต้นเร็วไม่มีหยุด นี่แหละพี่น้องนะครับนี่ตรงที่แอดหู ครับเนาะ เอาอย่าว่ากันพี่น้อง ถ่ายบ่เหมาะบ่ควรบางใดก็อย่าว่ากัน นะครับ เฮ็ดดีไว้พี่น้องทำดีไว้คิดดีทำดี นะครับแล้วท่านจะได้ดีพี่น้อง ตัวเลขของความฝันของแอดจะบ่หลายตัว นะครับบ่หลายตัวแล้วก็ ล่อเลข อ่าผู้ใหญ่ใจดี ถ้ามีโอกาสออกจากโรงพยาบาลได้ง่ายก็จะรีบลง ก็จะพยายามลงให้ในห้องน้ำนี่แหละ แล้วไปถ่ายทางในมันห้ามถ่ายเด้ อ่า เอาว่าสู่พี่น้องฟังเบิ่งให้มันจบแล้วก็ได้สบได้มาน้องกัน นะครับยังมีทีเด็ดอีกสามคลิป แต่เลขไม่หลายตัวมีแต่คลิปละตัวเท่านั้น รอเบิ่งพี่น้อง รอเบิ่งรอชมห้ามพลาดไปเด็ดขาดเด้อ อ่ะเอาไว้แค่นี้พี่น้องพ้อกันใหม่ใน คลิปหน้าเมื่อแล้ว นี่สงสัยหมอจะรอตรวจแล้ว นะครับ มื้อนี้ก็เจาะเลือด อืม อ่ะวัดความดัน แล้วก็ เอ็กซเรย์ปอดเอ็กโค เขาสนใจเอ็กโคเอาเอ็กโค แล้วก็ เข้าน้ำเกลือสองปุกน้ำเกลือฆ่าเชื้อสองปุก วันนี้ อายุดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ